Yo yo what's up ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Roblox กับ map Blox Fruits อีกแล้วนะครับ ต้องบอกว่าอัปเดตครั้งนี้เนาะก็ได้มีอาชีพเข้ามาใหม่แล้วนะครับ เป็นอาชีพนักซ่อมเรือนั่นเองนะ คือเท่มากนะครับ ต้องบอกว่าอาชีพนักซ่อมเรือเนี่ยวิธีการที่จะเป็นเนี่ยทุกคนวิธีการทำนะทุกคนให้เรามาที่เกาะเกียร์ Outpost ก่อนนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการแบบว่า save ผม save จุดก่อนละกันนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยดีกว่าเนาะว่าเราเนี่ยจะเป็นนักซ่อมเรือยังไง นะฮะทุกคนโอเค หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับไอจุดของ spawn Leviathan อ่ะเอ้ยไม่ใช่ spawn spy นะครับแล้วก็ขึ้นมาข้างบนนี้เลยนะอ่ะพอเราขึ้นมาข้างบนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนให้เรามาตรงนี้อันนี้คือตัว spy ใช่ไหมที่เรารับตัว quest Leviathan นะครับให้เราเดินมาตรงนี้นะนี่เดินมาตรงนี้มันจะมีห้องลับนะฮะทุกคนนี่เดินมาตรงนี้เลยปุ๊บนะฮะจะมีบันไดตรงนี้แล้วก็เดินลงมาเลย จริงๆผมจะบอกว่าห้องลับอ่ะมันมีมาสักพักแล้วแหละนะครับแต่เจ้าตัว quest เนี่ยมันยังไม่ได้อัปเดตเข้ามาแต่ตอนนี้คืออัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเห็นเจ้า NPC คนนี้เลยนะครับทุกคนที่เขาจะแบบว่าให้เราเนี่ยเป็นนักซ่อมเรือนะครับทุกคนพอหลังจากที่เราเข้ามานะครับเราก็ทำการกดไปที่ตัวเขาเลยเนาะเราจะทำ quest ของเขาเนาะหลังจากนั้นเนี่ยอ๋อก่อนที่คุณแบบว่าจะเป็นนักซ่อมเรือเนี่ยคุณต้องทำภารกิจก่อนนะภารกิจของเขาก็คือเขาเนี่ยจะให้เราตีฉลาม 20 ตัวนะครับทุกคนโอ้ my god เดี๋ยวนะฉลาม 20 ตัวฉลามเลือด1,500,000นะเอ้ยไม่ใช่150,000คือผมต้องตีฉลามอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ๋อนี่ไง คือตอนนี้ผมยังไม่ตีฉลามไปสักตัวเลยนะมันยังขึ้น20 Shark Kid อ๋อ Shark Kid Shark Kid คือฉลามเด็กนะครับทุกคน <laughs> ก็คือแปลตรงตัวเป็นลูกฉลามนั่นเองนะครับก็คือไม่ใช่ตัวฉลามเลือด150,000 190,000นะเป็นฉลามปกติทั่วไปนะโอเคชิลโอเคทุกคนครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปลุยการตามล่าฉลาม20ตัวกันเลยดีกว่าเนาะ let's go ครับเจอกันในอีเวนต์ 4โอเคครับหลังจากที่เราขับเรือมาเราก็หาพวกลูกฉลามก็ลูกกระจอกอย่างนี้เนาะโอ้ยเมื่อไหร่มันจะโผล่มาเนี่ยทุกคน แต่ดีนะที่เป็นลูกฉลามถ้าเป็นฉลามแบบว่าเลือด150,000เนี่ยผมมองว่าค่อนข้างยากนะ นะเพราะว่ามันหายากแบบโอ้โหยากมากๆนะครับเวลาเราอยากเจอเนี่ย เขามักไม่โผล่มานะแต่เวลาผมไม่อยากเจอเงี้ยคือแบบโผล่มาตลอดเลยเวลาล่าหรือว่าทานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จริงๆผมว่าทะเลหนึ่งก็น่าจะมีโอกาสเจอแล้วแหละเนาะแต่เราก็จะขับเรื่อยๆไปอย่างนี้แหละเฮ้ยการที่เราจะเป็นนักซ่อมเรือนี่มันช่างยุ่งยากจริงๆแต่ไม่เป็นไรนะครับเราเป็น โจรสลัดที่แบบว่าโหยหาความ รู้อะไรอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวนะมันโหยหาทองไม่ใช่เหรอวะช่างมันเถอะจริงๆต้องบอกว่าเจ้าทะเลเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับ quest นี้นะครับแต่ด้วยที่มันเกะกะผมแล้วผมรำคาญมันผมก็ต้องฆ่ามันซะ เฮ้ย มันมาเกะกะอะไรขนาดนี้เนี่ย ตายไปซะ นี่แน่ นี่แน่ หลังจากที่ผมนั่งตีไอหลามมาสักพักหนึ่งนะครับทุกคน ผมก็เลยสัมผัสได้ว่าตั้งแต่ผมจอดเรือไว้ที่เขตที่1นะครับผมได้ตีแค่ฉลามเล็กอย่างเดียวเลยซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับมันคือเทคนิคเลยนะครับทุกคนสำหรับ quest ที่แบบว่าให้มาตีฉลาม20ตัวผมแนะนำว่าให้มาจอดเรือไว้ที่เขตที่1นะครับแล้วก็ยืน AFK ไว้บนเรือทุกคนแล้วก็ฉลามเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้ามาหาเราเองนะครับคือแบบสบายเกินนะครับโอเคทุกคนผมคิดว่าผมน่าจะตีฉลามมาเยอะแล้วแหละนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมเนี่ยตีครบ20ตัวหรือยังนะครับโอเคไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ปึ๊บฟึบฟึบฟึบโอเคมาดูกันว่าเราได้หรือยังนะครับทุกคนตอนนี้เราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนการตีฉลาม20ตัวนะครับตอนนี้ก็รับ quest อะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะให้ของเรามาชิ้นหนึ่งนะครับเป็นรู้สึกว่าจะเป็นคัมภีร์หรือเปล่านะเมื่อกี้เห็นแวบๆเล็บนึงนะทุกคนผมดูก่อนเหมือนเป็นรางวัลปลอบใจนี่ไงเป็นรางวัลปลอบใจระดับ Legend นะครับผมเป็นคัมภีร์เอาไว้เป็นพวก enchant ของนั่นแหละทุกคนโอเคนะทุกคนไม่ใช่ส่วนสำคัญนะครับทีนี้เราก็กดตรงนี้มาอีกครั้งหนึ่งเลยนะกดที่เขาหลังจากนั้นนะครับเราก็จะได้เป็นช่างซ่อมเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่เราต้องเสียเงิน 3,000 fragment นะครับก็คือเงินม่วงนั่นเองคือมันชิลอยู่นะผมมีตั้ง 20,000 โอเคซื้อเลย ปั๊บโอเคตอนนี้นะครับผมก็เป็นช่างเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนมีเป็นขั้นด้วยนะเห็นไหมทุกคน repair ขั้นที่1แล้วก็อันนี้ขั้นที่2อุ้ยแล้วก็จะมีเป็นเลเวลตรงนี้ด้วยนะครับมีเลเวล1ไปเลเวล2นะแล้วก็มีวาโลนะครับทุกคนตรงนี้อ๋อโอเคเรามาดูตรงนี้กันเลยดีกว่านะครับตรง repair ตรงนี้นะครับ repair รู้สึกว่าเขาจะให้เรามาเป็นเลเวล max เลยนะเราไม่สามารถอัปเกรดเขาได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสถานะของเขาคือเราสามารถซ่อมเรือได้แล้วนะโดยใช้ไม้ที่มีกำลังนะครับ10 HP นั่นเองนะทุกคนแล้วก็เราสามารถ drop ไม้ได้ 2-4 แผ่นโดยมีโอกาส 30% โอเคสรุปง่ายๆนะครับตอนนี้เราสามารถซ่อมเรือได้แล้วการที่เราซ่อมเรือเนี่ยในการที่เราซ่อมแต่ละครั้งในการทุบลงพื้นแต่ละครั้งเนี่ยเราจะซ่อมเรือได้10 HP นั่นเองก็คือเราเพิ่มเลือดให้แบบเรือเรานั่นเองนะแล้วก็เราจะได้ต้นไม้เนี่ย2-4 แผ่นนะครับเราจะมีโอกาส 30% นั่นเองโอเคประมาณนี้เนาะอันนี้มองข้ามไปเลยนะเพราะว่าเราไม่ต้องอัพเขาแล้วนะทุกคนโอเคต่อไปเจ้าขั้นที่2ตัวนี้ขั้น2นะเรามาดูกันว่าถ้าเราอัพเข้าไปเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวผมขอลองอ่านก่อนเนาะโอเคส่วนขั้น2นะทุกคนโอกาส 60% นะที่เราจะได้รับไม้2แผ่นนะครับทุกคนโอเคผมดูจากเลเวลตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นการที่เราซ่อมเรือนะทุกคนยิ่งเราซ่อมเรือเยอะเนี่ยค่าแบบเลเวลเราก็ยิ่งเยอะนะทุกคนส่วนไอ้วาโลตรงนี้เนี่ยก็คือน่าจะได้มาจาก Event C นั่นเอง Event C ตรงนี้ก็คือการที่เราไปตีฉลามตีพวก เรือผีตีเจ้าทะเลอะไรอย่างนี้นะครับเราก็จะได้ตัววาโลมานะครับส่วนไอตัว F 1000 เนี่ยคือเป็นเงินม่วงนะทุกคนก็คือ fragment นั่นเองนะครับทุกคนอ่ะนะครับเราต้องอัพไปถึงอ๋อผมเข้าใจแล้วนะครับการที่เราจะอัพเจ้าตัวนี้ได้เนี่ยคือเราต้องเลเวล5ก่อนนะทุกคนก็คือเห็นทุกคนเห็นเวล1ตรงนี้ไหมก็คือเรายังเวล1อยู่นะตอนนี้เราต้องทำให้เขาเนี่ยเป็นเวล5นะเราถึงจะสามารถอัปเกรดไปขั้นต่อๆไปได้นั่นเองโอเคเดี๋ยวผมลองไปเลยดีกว่าเนาะอ่ะอย่างแรกเราต้องมีไม้ก่อนใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวลองเลย บินขึ้นไปก่อนเอาบินไม่ถึงชิบหายละ ต้นไม้ drop ไหม นี่ไงทุกคนไม้เรา drop เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมได้มา4อันนะโอเค เดี๋ยวเราหาไม้เรื่อยๆก่อนละกันนะครับ นี่ไงได้มา2ละเอ้ยได้ง่ายมาก ผมแนะนำเป็นกีตาร์ดีกว่าเนาะกีตาร์นี่ฟาร์มง่ายดี โอเคครับทุกคนหลังจากที่ผมเนี่ยยิงไม้มาสักพักแล้วตอนนี้มันก็น่าจะตันที่99นะครับโอเคหลังจากนั้นเนี่ยเราลองไปเบิกเรือกันเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราจะลองมาซ่อมเรือนะถือว่าเป็นการอัพเวลด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเบิกเรือเลยเนาะทุกคนผมจะเอาเป็นเรือที่แบบเรือใหญ่ๆเลยดีกว่าเนาะอ่ะนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นเรือเลยนะครับปึ๊บตอนนี้ผมขึ้นเรือมาแล้วผมก็เจอตัวค้อนจะอัปเดตเข้ามาแล้วนะเพราะว่าตอนนี้เรามีเป็นก็คือผมเป็นช่างเต็มตัวแล้ว นะครับพอเราเป็นช่างเต็มตัวเนี่ยมันก็จะมีรูปช่างตรงนี้มานะทุกคนตอนนี้ผมยังซ่อมไม่ได้เนาะเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเลือดเรือเราเนี่ยยังไม่พังอ่ะมันเลยซ่อมไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราต้องให้พวกฉลามอะไรเนี่ยมันตีเรือเราก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะไปหาวัลโล่ด้วยนะทุกคนเพราะว่าเราต้องใช้เนาะ อุ้ยฉลามมาทุกคนผมตีเลยแล้วกันนี่แน่ ผมเปิดฮาคิอย่างวะเนี่ยเปิดแล้ว นี่แน่มาดิ นี่แน่ มาดิโอ้โหตีสดๆ ตีสดๆไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะให้เขาตีเรือผมก่อนตีเรือหน่อยตีเรือหน่อย ตีเรือผมหน่อย ดูดเลือดเอ้ยบั๊กเอาชิบหายแล้วบั๊ก โอ้นี่ไงตีฉลามได้หนึ่งมาตั้ง100อ่ะทุกคนตีฉลามได้ตั้ง100อ่ะอย่างเยอะเลยทุกคนแต่ผมบั๊กตอนนี้ เดี๋ยวนะ ออกไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราซ่อมเรือเลยดีกว่าเนาะ อ๋อเดี๋ยวนะผมซ่อมเรือผมใช้ไม้ปะอ๋อมันใช้ไม้ครั้งละ1หรอ อ่ะเดี๋ยวลองดูไม้ละลดไหมปึ๊บ ปึ๊บโอเคไม้ลดไป1นะครับเลือดของเรือเนี่ยเพิ่มมา10นะครั้งละ10ทุกครั้งที่เราแบบว่าซ่อมเรือนะปึ๊บ ปึ๊บโอเคตอนนี้ขึ้นมาเป็นเลเวล2แล้วจากเลเวล1นะครับเขาต้องการเลเวล5เนาะทุกคนโอเคเราก็ต้องทำงี้ไปเรื่อยๆนะ อ่ะทำงี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะทุกคนตอนนี้เวล5แล้วนะครับอ่ะเราต้องการถึงเวล5นะครับตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าไอ้เจ้าตัวเวโลของผมเนี่ยมันพอหรือยังนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูเลยดีกว่าอ่ะผมมี776แล้วเนาะที่เราตีมาจากฉลามเมื่อกี้เนาะทุกคนส่วนเลเวลเลเวล5เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองอัพกันเลยดีกว่านะครับทุกคนมาโอเคใช้อยู่ที่500เวโลนะครับแล้วก็ใช้ 1,000 fragment เนาะอ่ะอัพไปเลยปึ๊บอัพเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราอัพต่อไปเลยอ๋อนี่ไงทุกคนพอเราอัพเนี่ยเราก็สามารถอัปเกรดเขาขึ้นไปได้อีกนะทุกคนคือถ้าเราอัปเกรดขั้นต่อไปเนี่ยรู้สึกว่าไม้กระดานเราเนี่ยเราจะคูณ3เลยนะทุกคนโอเค นะครับโอเคนะครับพอเราอัพขั้นต่อไปของเจ้าตัวนี้นะอ่ะแล้วก็จะเสียเงินด้วยนะใช้แบบว่าพวกเงินตัวเนี้ยเงิน V ตัวเนี้ยนะครับ700นะหาจากพวกฉลามอะไรอย่างงี้จาก Event C แล้วก็ใช้ fragment นะครับ800 fragment เนาะทุกคนนี่เราก็สามารถอัปเกรดตรงนี้ได้แต่ของผมมันไม่พอแล้วไงมันหมดแล้ววาลอยของผมหมดแล้วนะครับทุกคนอ่ะส่วนตรงนี้นะครับพอเราอัปเกรดมาปั๊บนะครับทุกคนมันก็จะเพิ่มมาเป็นตัวนี้เข้ามานะทุกคนนี่นะครับมันก็จะอัพมาเป็นตัวนี้เพิ่มเข้ามานะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า status ตัวนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ status ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นเราสามารถซ่อมเรือโดยใช้ไม้อ๋ออันนี้คือถ้าเราอัพเนี่ยจากที่เราเนี่ยซ่อมเรือครั้งละ10จะเป็น15นะครับทุกคนโอเคชิลแต่เราเนี่ยจะอัพเขาได้เนี่ยต้องเป็นเลเวล12นะครับทุกคนซึ่งตอนนี้เราเลเวล5อยู่นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปซ่อมเรือกันเลยดีกว่าเนาะไปลุยเลย หลังจากที่ผมเนี่ยไปตั้งใจฟาร์มมานะครับผมใช้เวลาฟาร์มเนี่ยในครั้งนี้คือ6ชั่วโมงเนาะเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันว่าค่าสถานะเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างเนาะถ้าเราอัพตันทุกอย่างเนาะแล้วก็ผมเนี่ยจะลองไปซ่อมเรือให้ทุกคนดูเลยว่ามันซ่อมโหดแค่ไหนนะอย่างแรกนะครับขั้นที่1นะครับตัวนี้เนี่ยคือเราจะได้มานะครับพร้อมกับการเป็นนักซ่อมเรืออยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็คือสถานะเขาก็คือว่าเขาเนี่ยจะซ่อมเรือนะครั้งละ10 HP นั่นเองเนาะก็คือง่ายๆเลยนะครับเราสามารถมีโอกาส drop ไม้ 2-4 แผ่นได้นะครับโดยมีโอกาส 30% นะถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะมากๆเลยครับโอเคอันนี้คือเราไม่สามารถอัพ max ได้นะเขาจะมาให้พร้อมกับการที่เราเนี่ยได้เป็นช่างเนาะทุกคนส่วนขั้นที่2เนาะจะเกี่ยวกับการตัดต้นไม้นะครับทุกคนโอเคอันนี้ผมอัพตันแล้วนะพอเราอัพตันเนี่ยเขาจะมีโอกาส 90% นะที่จะได้รับแผ่นไม้3แผ่นนะทุกคนโอ้ 90% คือเยอะมากๆคือเก็บไม่กี่ทีก็คือตันแล้วนะครับทุกคนต่อไปนะครับขั้นที่3นะอันนี้คือเราจะเพิ่มเลือดเรือครั้งละ30นะทุกคนที่ผมเดาไม่ผิดนะต่อไปอันที่4นี่เป็นอะไรเนี่ยขั้นที่4ผมสามารถซ่อมเรือโดยใช้แผ่นไม้8 HP ในมินิเกมเฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีมินิเกมด้วยนะทุกคนโอเค เดี๋ยวเราคงต้องไปซ่อมเรือดูเนาะทุกคนคือผมอ่านไปเนี่ยทุกคนอาจจะไม่เข้าใจเนาะเพราะว่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะว่าตั้งแต่ผมทำมาเนี่ยผมยังไม่ได้ซ่อมเรือเลยนะทุกคนต่อไปน่าจะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วเนาะขั้นที่5นะฮะขั้นที่5เนี่ยผมอัพเต็มแล้วนะครับก็คือนะครับขั้นที่5ขั้นสุดท้ายนะผมเนี่ยสามารถซ่อมเรือได้นะถ้าผมติดสถานะ stun นั่นเองนะก็คือง่ายๆเลยนะครับสมมติว่าเรากำลังซ่อมเรืออยู่แต่เราเนี่ยโดนแบบว่าฟ้าผ่าอะไรเงี้ยเราก็สามารถซ่อมเรือได้ต่อนะทุกคนอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่ากับพวกเจ้าสัตว์ทะเลอะไรอย่างนี้เนาะคือปกติเนี่ยเวลาเราซ่อมเราจะซ่อมอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะช่วงแรกๆเห็นไหมซ่อมปกติปึ๊บปึ๊บปึ๊บ HP ขึ้นมา30เห็นไหมทุกคนครั้งละ30ปึ๊บ30โอเคทีนี้นะครับทางเกมเนี่ยจะมีเป็นเหมือนแบบมินิเกมเพิ่มมานะครับทุกคนมินิเกมจะเป็นอย่างนี้นะอ่ะกดที่ค้อนปึ๊บนะครับพอกดค้อนเสร็จปั๊บนะครับจุดที่เขาจะให้เราซ่อมเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะเห็นไหมเห็นไหมตรงสีแดงๆมันจะสุ่ม drop ตามเรือทุกคนอ่ะให้เราเดินมาตรงนี้นะทุกคนนี่นะครับนี่เห็นไหมมันจะมีมินิเกมเขียวๆตรงนี้ให้เรากดปุ่มคลิกนะครับ อ่ะกดปุ่มคลิกค้างไปปึ๊บทีนี้เราเนี่ยต้องให้ตรงที่วิ่งอยู่เนี่ยไปหยุดอยู่ตรงเขียวๆนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดู ปึ๊บอุ้ยไม่โดนครับทุกคนผมได้ HP มา8เองเอาใหม่กดคลิกไปหนึ่งทีนะครับกดค้างไว้เลยนะแล้วก็ทำการปล่อยโอ้โหไม่โดนนะครับได้มา16นะอ่ะเอาใหม่ฮะทุกคน ฟึบโอ้ยไม่โดนอีกแล้วฮะ เอาใหม่ฮะ ฟึบ โอเคโอ้โหไม่โดนได้มา54นะได้มา54นะฮะทุกคน HP เอาใหม่ขออีกรอบหนึ่งนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะครั้งแรก30ครั้งที่2ก็30ก็60มันเหมือนธรรมดาปะหรือว่าเอ้าคือยังไงปึ๊บ ผมไม่โดนว่ะทุกคนปึ๊บอ่ะโดน โดนฮะ เอ้ยไม่โดนขออีกรอบหนึ่งนะครับ เออสนุกดีแฮะ อ่ะ ปึ๊บ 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 ทุกคนเห็นไหมโอ้240นี่มันคือ combo เลยนะทุกคนคือถ้าเราซ่อมเรือแล้วแบบเราสามารถซ่อมเรือได้แบบไม่ผิดพลาดในมินิเกมเนี่ยคือเลือดมันจะเพิ่มมาเยอะมากๆนะครับทุกคนมันต้องฝึกครับทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บ easy อ๋อโอเคเริ่มจับทางได้แล้ว อีกรอบหนึ่งสุดท้ายแล้วขอสุดท้ายท้ายสุดนะครับทุกคนน่าจะมีประมาณนี้นะครับแล้วเราก็รู้สึกว่ามันจะกัน stun ด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่าว่าที่เขาบอกว่ามันกัน stun เนี่ยมันกัน stun อะไรนะผมจะลองขับไปที่มันฝนตกแล้วกันเนาะที่มันฟ้าผ่าค้อนสิ โอ้ไม่โอ้ my god กระเด็นมาไกลมาก โอ้โอ้ตาย โอเค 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 ทุกคนไอเรื่องการ stun ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คือหลักๆอ่ะคือมันกันการฟ้าผ่านะทุกคนเออโอเคยังไงทุกคนไปลองกันดูดีกว่าเนาะผมลองแล้วนะครับหัวร้อนมาก